มาหาซื้ออะไรวันนี้
กางเกงยี่สิบบาทเอาไปใส่นอนเนี่ย ยี่สิบสีเขียวเท่ไหม สีแดงยิ่งจ้า สีน้ำเงิน ของเด็ก ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาท อันเนี้ยใส่เงี้ยเท่ดียี่สิบบาทเหมือนกัน
เอาไว้ให้เด็กใส่
โอ้โหโคตรสวยเลยนะถ้าเป็นของผู้ใหญ่ในห้อง เฮ้ย สีสดใส รัดคอไม่ได้นะคะ ลาวสีอะไร อะไร อุ้ยเสื้อ เสื้อเสื้อเหรอ เข้ากันไหม
ไม่เข้าหรอก
อืม เฮ้ยเนี่ยเนี่ยสวย สตอ โอ้สีสวยมาก ก็
อะไร
สีสวยมากเลยเหรอ อือหืองาม สีสวยมากเลยเป็นแล้วนี่หว่า
เป็น ราคาเพียง ยี่สิบบาทถึงสามสิบเก้าบาทครับไม่แพงอย่างที่คุณคิดมามาเลือกเอาเลยครับขอเชิญครับ
เข้ากันไหม สวยสวย ไหน อู้ดูกางเกงลูกชายก่อน
อาชีพ
เขา
สวัสดีครับท่านผู้สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยหรูอยากจะเก๋อยากจะเท่
อืม
เพราะ
มา